สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรมาครบสามตัวบนซึ่งเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ อ่าซึ่ง ในส่วนนี้นะครับจะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นสูตรที่เข้านะครับสองตัวนะครับเป็นสูตรเนี่ยนี่คือสูตรสามตัวนะครับที่ผมลงไว้ให้ใน งวดที่แล้วนะครับก็เด่นแปดชุดนะครับก็จะมี จะมีคู่ที่ได้เก้าเจ็ดนะครับซึ่งมันเข้า สองตัวเนาะมาตัวกลับนะ ที่คู่นี้นะครับเก้าเจ็ดนะได้หก เก้าเจ็ด นะครับสี่เก้าเจ็ดนะครับก็เข้าสองตัวแต่มันเข้าตัวกลับนะครับ นะ ส่วนนี้จะอันนี้จะเป็นสูตรนะครับเทียบชนปักหลักหน่วยบนนะครับก็เข้าตัวรองคือเก้านะครับเข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ อ่า และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา คำนวณนะครับที่เป็นสูตรนะครับมาครบสามตัวแบบนี้นะครับ สถิติสูตรนี้นะครับก็ มาครบสามตัวนะครับ เข้าห้างวดติดนะครับสถิติสูตรนี้นะครับเป็นสูตรมาครบสามตัวนะครับ แบบเลขน้อยๆนะครับ มาดูกันครับที่มาของเลข ที่ออก เก้าเจ็ดเก้านะครับ ที่มาของเลขเก้าเจ็ดเก้ามาดูกันครับว่ามันมายังไงซึ่งมันมีที่มาครับ อ่ะ อ่ะเราก็จะมานะครับคำนวณนะครับสูตรนี้ดูกันนะครับ อ่ะสถิติสูตรนี้นะครับก็อ่ะ ทำไว้ตั้งแต่ในงวดที่มันออกเก้าเก้าศูนย์นะครับซึ่งเป็น งวดที่สูตรเริ่มเข้านะครับก็จะเป็นในงวดนี้ที่สูตรเริ่มเข้ามานะครับห้างวดติดเริ่มที่งวดนี้ครับเก้าเก้าศูนย์ในงวดแรกนะครับเด่น อ่ามัดรวมกันได้เด่นหนึ่งศูนย์เก้านะครับเด่นแค่สามตัวนะครับงวดนั้นก็จะมีตัวที่ชนกันคือศูนย์นะครับ ก็มารวมกันได้สามตัวนะเด่นหนึ่งศูนย์เก้าผลที่ออกคือเก้าเก้าศูนย์นะครับ ออกเก้าเก้าศูนย์ในงวดนั้นนะครับก็ติดมาครบสามตัวเนาะ นี่ครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับในงวดนี้ ต่อมานะครับงวดที่สองนะครับ อ่ะมัดรวมกันได้เด่นแปดศูนย์เจ็ดเก้าออก ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ออกศูนย์เก้าเจ็ด ก็ติดมาครบสามตัวนะครับถูกเป็นสองงวดนะครับ ต่อมาครับงวดที่สามเด่นหกแปดห้าเจ็ดนะครับ เด่นที่สี่ตัว หกแปดห้าเจ็ดนะครับ ซึ่งผลที่ออกคือเจ็ดห้าเจ็ดนะครับก็ซึ่งในวันนั้นออกหามนะครับ ก็มาที่คู่ห้าเจ็ดนะครับ มาครบสามตัวเลยนะครับต่อมางวดที่สี่นะครับเด่นสี่ห้าสามในงวดนั้นออกห้าสี่สี่ครับ ออกห้าสี่สี่ ก็ยังติดมาครบสามตัวอยู่นะครับ ถูกเป็นสี่งวดนะครับ งวดที่ห้าคืองวดนี้ที่ออก เก้าเจ็ดเก้านะครับเด่นแปดศูนย์เจ็ดเก้านะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในชุดสรุปนะครับสองตัวบนนะครับที่ผมสรุปให้เนาะก็มีเข้านะครับสองตัวตรงๆเลยนะครับนี่ครับแต่ชุดที่ผมเน้นให้นะครับเน้น ไม่เข้านะครับก็ต้องขอไปด้วยนะครับนี่เฉียดนะครับสามตัวไปเนาะหลักร้อยที่ให้คือห้าเนาะพลาดไปนะครับเด่นหลักร้อยคือห้าเนาะพลาดไปเนี่ยมันออกเก้าเจ็ดเก้านะครับก็จะจะมีอ่า คู่สองตัวที่เข้าตรงๆจะมีในชุดสรุปนะครับ นี่ครับสองตัวบนนะครับเข้าตรงๆในคู่คู่เจ็ดเก้านะครับ อ่าเข้าที่ผมไม่ได้เน้นไว้ให้เนาะแต่จะมีอยู่ในชุดสรุปนะครับสองตัวนะครับที่ได้อ่าก็ ก็ผมก็มัดรวมนะครับจากสูตรนะครับที่ผมคำนวณขึ้นมาเนาะ อย่างสูตรนะครับสูตรในตารางนี้นะครับที่ทำได้คือเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด อ่าแต่มันออกเจ็ดเก้านะครับ อ่า ซึ่งอ่าอันนี้จะเป็นสูตรนะครับมาครบสามตัวนะครับที่ได้แปดศูนย์เจ็ดเก้าออกเก้าเจ็ดเก้าอันนี้คือที่มาของเลขนะครับเก้าเจ็ดเก้าจากสูตรอันนี้นะครับมาดูกันครับเดี๋ยวเราก็จะมาคำนวณดูกันนะครับในงวดนี้จะเป็นตัวไหนที่เด่นนะครับสามตัวบนในงวดนี้เนาะ อ่ะก็ เป็นสูตรที่เข้ามาห้างวดติดเลยนะครับอันนี้คือสถิติที่สูตรเข้ามาเนาะห้างวดติดซึ่งผมก็จะมาทำให้ดูกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจในสูตรนะครับ อ่ะมาดูครับวิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรมาครบสามตัวอันนี้นะครับก็ผมจะ อ่ะย้อนหลังให้ดูกันนะครับตั้งแต่ที่ผมทำสถิติไว้เนาะในงวดนี้นะครับที่มันเริ่มเข้าก็จะเป็นงวดที่ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ วิธีคิดก็นำอ่ะสามตัวท้ายก็นำที่หนึ่งนะครับเอามาคำนวณครับ ก็จะเป็นอ่ะเริ่มที่งวดนี้เก้าห้าหนึ่งนะครับ อาจจะมีแบบสอง จะเป็นอ่าสองวิธีนะครับจะ เป็นแบบสองวิธีเนาะเอามานะมัดรวมกันนะครับอ่าจะเป็นสูตรเด่นนะครับสองสองสูตรนี้นะครับ มันจะมีมาครบสามตัวนะครับตามสีที่ย้อนหลังได้คือเข้ามาห้างวดติดนะครับ สองสูตรนะครับ อ่าวิธีคิดสูตรแรกนะครับ ใช้หลักร้อยหลักหน่วยแค่นี้นะครับนำเก้าบวกหนึ่ง นะครับ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง นะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้าอันนี้คือสูตรแรก เด่นศูนย์ หนึ่ง เก้าต่อมาสูตรที่สอง สูตรที่สองวิธีการคำนวณนะครับ อ่าน หลักร้อยบวกหลักสิบนะครับได้สี่นะครับ อ่าทีนี้ห้าบวกหนึ่ง เป็นหก อ่าทีนี้เราก็จะนำ ผลบวกที่ได้สองตัวนี้มาบวกกันทีเนาะสี่บวกหกเป็นศูนย์อันนี้คือตัวเดียวนะครับ ทีนี้นะครับ อ่ามัดรวมกันได้นะครับเด่นศูนย์ อ่าซึ่งมัดรวมกันเนาะก็เด่นศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับเด่นที่สามตัวนี้นะครับเพราะว่าสองสูตรนี้นะครับชนกันที่ศูนย์เนาะเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่สามตัวครับที่เด่นคือศูนย์ หนึ่ง เก้าในงวดแรกผลที่ออกคือเก้าเก้าศูนย์ครับ ออกเก้าเก้า เก้าเก้าศูนย์นะครับ ซึ่งก็จะติดมาครบสามตัวแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่คือที่มาของเลขนะครับในงวดแรกที่มันเริ่มเข้าจะเป็นงวดที่ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ ต่อมาดูงวดที่สองนะครับ ที่ทำได้นะครับซึ่งมันได้ตัวเลขคือสี่ตัวคือแปดศูนย์เจ็ดเก้านะครับ มาดูที่มาของตัวเลขกันครับ ทีนี้นำผล สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้เอามาคำนวณครับก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์นะครับ เริ่มที่สูตรแรกร้อยบนหน่วย เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์บวกแปด นะได้แปดนะครับเก้าศูนย์แปดต่อมา สูตรที่สองนะครับ เก้าบวกเก้า เป็นแปด แปด บวกเก้า ได้เจ็ด นะครับ มารวมกันเด่นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ซึ่งในงวดนั้นออก ศูนย์ เก้า เจ็ดครับ อ่านี่คือที่มาของเลขนะครับ ในงวดที่ออกศูนย์ เก้า เจ็ดเด่นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ก็จะมีมาครบสามตัวแบบนี้เลยนะครับนี่ถูกเป็นสองงวด ต่อมานะครับงวดที่สามครับในงวดที่สามมาคำนวณต่อครับได้หก แปด ห้า เจ็ดจริงหรือเปล่าเนาะในงวดนั้นออกหามครับเจ็ด ห้า เจ็ดมาที่เจ็ด ห้า เจ็ดเนาะมาดูกันครับที่มาของเลขนะครับที่มันออกเจ็ด ห้า เจ็ดนะครับซึ่งมันมีที่มาครับ อ่ะทีนี้เราก็นำสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งที่ออกในงวดนี้เอามาคำนวณต่อนะครับศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับนำมาคำนวณต่อนะครับ อ่ะ อ่ะวิธีแรกนำร้อยบวกหน่วยเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นหก ต่อมาสูตรที่สองอ่ะ ร้อยบวกสิบเป็นเก้า เก้าทีนี้เก้าบวก กับ อ่าผลลัพธ์ได้ครับคือนำ หลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยเนาะเก้าบวกเจ็ดเป็นหกนะครับ ทีนี้นำ สองผลลัพธ์นี้นะครับผลลัพธ์นี้มาบวกกันอีกทีเก้าบวกหกเป็นห้านะครับอันนี้คือเด่นตัวเดียวก็เด่นห้า หก เจ็ด แปดนะครับเด่นที่สี่ตัวนี้ ห้า หก เจ็ด แปดผลที่ออกคือ เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับในงวดที่สามออกเจ็ด ห้า เจ็ดนะครับ ก็มีเจ็ดมีห้านะครับในสี่ตัวนี้นะครับ ถูกเป็นสามงวด ต่อมาดูงวดที่สี่นะครับ ในงวดที่สี่ที่ทำได้ครับเด่นแค่สามตัวครับ คือสี่ ห้า สาม ในงวดนั้นออกเบิ้ลครับ เบิ้ลนี่ห้า สี่ สี่ครับ มาดูที่มาของตัวเลขกันครับ ทีนี้นำสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้เอามาตั้งคำนวณต่อครับ เจ็ด ห้า เจ็ด สูตรแรกนำร้อยบนหน่วย นะครับเป็นสี่ นะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสาม ต่อมาสูตรที่สอง เจ็ดบวกห้า สองนะเป็นสองเนาะห้าบวกเจ็ด ได้สองทีนี้นำผลลัพธ์ได้สอง สอง สองตัวนี้นะมาบวกกันนะค่าที่ได้นะสองเลขนี้บวกกันอีกทีก็ได้สี่ นะซึ่งในงวดที่สามก็ได้สามตัวเนาะ คือเด่นสาม สี่ ห้านะครับสี่ชนกันสองสูตรนะครับ มารวมกันก็เหลือแค่นี้สาม สี่ ห้า ซึ่งผลที่ออกคือห้า สี่ สี่ครับ ออกห้า สี่ สี่ นะครับ ก็มาครบสามตัวนะครับ ถูกเป็นสี่งวด งวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าที่ทำได้เงินเด่นสี่ตัวจะมีแปดศูนย์เจ็ดเก้านะครับ ก็ มี มีแปดมีศูนย์มีเจ็ดมีเก้านะครับสองสูตรนะครับ ซึ่งผลที่ออกคือคือเก้าเจ็ดเก้าซึ่งมันออกหามนะครับมาดูกันครับที่มาของตัวเลขครับที่ออกเก้าเจ็ดเก้าดูกันครับทีนี้นำสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้เอามาตั้งคำนวณต่อนะครับ จะได้ สี่ตัวนี้จริงหรือเปล่าเนาะห้าสี่สี่มาตั้งครับ ห้าสี่สี่ทีนี้เริ่มที่วิธีแรก ร้อยบวก ร้อยร้อยบวกหน่วยนะคือห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์บวกแปด ได้แปด ได้แปดเนาะเก้าศูนย์แปดนี่คือสูตรแรกเนาะที่ได้ตัวเด่นครับแบบสามตัวเนาะต่อมาสูตรที่สอง ห้าบวกสี่เป็นเก้า สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ นำผลลัพธ์ที่ได้นะครับ อ่ะสองตัวนี้มาบวกกันอีกที เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดเด่นเจ็ดครับทีนี้มันรวมกันได้เจ็ด แปดเก้า ศูนย์นะครับเด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ตัวซึ่งผลที่ผลที่ออกคือเก้าเจ็ดเก้านะครับอันนี้คือที่มาของเลขเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งครับ นี่ครับก็ยังติดมาครบสามตัวอยู่นะครับสำหรับสูตรนะครับอันนี้ทั้งสองสูตรนะครับ ก็จะมีแบบนี้ห้างวดติดเลยนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หกนะครับ จะเข้าอีกหรือเปล่าในงวดที่หกนี้นะมาดูกันครับก็อ่ะนำสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งในในงวดที่ออกเก้าเจ็ดเก้าเอามาตั้งคำนวณต่อครับ เก้าเจ็ดเก้านะครับ เริ่มที่สูตรแรกเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดครับงวดนี้นะครับเด่น แปด เก้า เจ็ดคาดว่าอย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับต่อมาดูสูตรที่สองครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นหก เจ็ดบวกเก้า เป็นหก ทีนี้นำสองตัวนี้บวกกันดีได้สอง ในงวดนี้เลขเด่นที่ได้เด่นสี่ตัวครับก็จะเป็น อ่า สอง เจ็ดแปดเก้านั่นครับเด่นสอง เจ็ด แปด เก้าครับจะเข้าอีกไหมนะครับงวดนี้ งวดวันที่หนึ่ง กุมภานะครับเด่นสอง เจ็ด สอง เจ็ด แปด เก้าครับมันรวมกันได้ก็ จะได้แบบนี้เจ็ด แปด เก้า สองนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่หกนะครับ จะมีมาครบสามตัวได้อีกหรือเปล่านะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ อ่ะเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ อ่ะจะประมาณนี้อันนี้คือ สถิติที่สูตรมาครบสามตัวห้างวดติดนะครับ อ่ะซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ ยังมีสูตรที่เข้าอยู่เนี่ยสูตรเทียบชนหลักหน่วยเนาะก็เข้าตัวรองคือเก้านะครับ ส่วนสูตรเด่นนะครับสิบล่างนะครับสูตรเก่านะครับสูตรเก่ามันเข้าตัวเด่นเนาะสูตรเก่าที่ได้ในงวดที่มันออกแปดเก้านะครับ ได้หกแปดออกแปดเก้างวด ที่มัน สิบเจ็ดมกราเด่นหนึ่งสามซึ่งมันเข้าตัวเด่นนะมัน เข้าที่หลักหน่วยเนาะนะมันไปหลักหน่วยล่างนะครับ ไม่มาหลักสิบนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับสูตรที่ยังเข้าก็จะเป็นสูตรนี้ หลักร้อยสูตรยังเข้าอยู่จะเป็นสูตรที่ได้ห้าเก้าศูนย์สูตรนี้เข้าดีนะ นะครับก็สูตรนี้ที่ยังเข้าอยู่เนาะจะมีอีกสูตรหนึ่งสูตรนั้นหลุดไปเนี่ยเพิ่งหลุดไปนะครับแต่ที่มันเข้ามาแบบนี้นะครับ สูตรส่วนสูตรนี้ก็ยังเข้าต่อนะครับสิบสองงวดติดเลยนะครับ สิบล่างนะครับสูตรเทียบชนสิบล่างนะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับแต่มันเข้าตัวรองเนาะที่ได้คือเก้าหกหนึ่งซึ่งล่างออกหกหนึ่งนะครับ ก็วิ่งล่างนะครับหกเก้าหกนะครับเก้าหก อ่าหก หกเข้าหลักสิบนะครับ อ่า สูตรวิ่งล่างนะครับตัวเดียวนะครับก็ยังมีสูตรนี้นะครับที่ยังเข้าอยู่นะครับสูตรที่ได้หกนะครับตัวเดียวดิ่นล่างนะครับยังเข้าอยู่นะครับ ส่วนสูตรนะครับเด่นบนนะครับสองสูตรนี้ชนกันแล้วเข้าเนาะนะครับสองสูตรชนกันสูตรได้เด่นเก้าหนึ่งสูตรสองเด่นเก้าแปดซึ่งมันออกเก้าเจ็ดเก้านะครับ อ่ะส่วนสูตรอันนี้นะครับส่วนสูตรอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมานะครับทำคลิปให้ดูกันนะครับถ้าอ่ะเราชอบสูตรนี้เม้น บอกกันได้นะครับคอมเมนต์บอกบอกกันได้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูกันนะครับสำหรับสูตรที่มันเข้านะครับสองตัวนะครับ อ่ะงวดนี้นะครับก็ต้องขอไปด้วยนะครับสูตรสามตัวที่จับให้ไปนะครับมันพลาดนะครับเพราะว่ามัน มันหามนะครับมันหามอีกแล้วนะครับ ก็เข้าแค่สองตัวนะครับเข้าแค่สองตัวนะครับสองตัวล่างก็พลาดไปที่จับคู่ให้เนาะ นะครับออกหกหนึ่งนะครับ เข้าแค่หลักสิบล่างนะครับ อ่านี่ครับเน้นให้ไปที่เก้าหกหกสอง นะครับส่วนสูตรอ่าส่วนอ่าสองตัวบนนะครับก็เข้าที่คู่นี้ตรงๆเลยนะครับเจ็ดเก้าเข้าตรงๆนะครับส่วนตัวเน้นนะครับพลาดไปนะครับ ก็ขอไปด้วยนะครับเดี๋ยวอ่าคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเนี่ยในส่วนที่เป็นสูตรนะครับ ที่ยังเดินดีอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะครับอ่ะและในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตร นะครับจะเป็นสูตรมาครบสามตัวนะครับที่ทำได้ในวันนี้ดินสี่ตัวนี้ก็ คาดว่ามันน่าจะมีมาอีกนะครับอย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับมาได้ถึงสองตัวเนาะนะครับเด่นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์อาจจะมีมาได้ถึง สามตัวอีกก็ได้เนาะอาจจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอ่ะ สูตรนี้นะครับใครที่ตามอยู่สูตรนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะครับ ถ้าถูกใจก็เก็บไว้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบ กันในคลิปหน้าสวัสดีครับ